ทั่วโลกจับตามองวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในแมตช์ต่อๆไป หลังจากที่เล่นกับญี่ปุ่นได้สูสีเกือบจะเอาชนะไปแล้ว สามต่อศูนย์ ทำแฟนๆวอลเลย์บอลญี่ปุ่นหัวเสียกันเลยทีเดียว และในคลิปนี้เรามาฟังคอมเมนต์และรายละเอียดจะหนักจะเต็มของแฟนๆวอลเลย์บอลอิตาลีและชาวต่างชาติกันบ้างครับ ก่อนที่จะลงสนามพบกับทีมชาติไทยเราเย็นวันนี้ เรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่าทีนเอสยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่องจ่าทีนเอสเช่นเคย หากใครชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลในการแปลคอมเมนต์ใน อี พี ต่อๆไป ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์เค ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ เหลืออีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ จะเกิดขึ้นกับนัดที่สองของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราโชว์ฟอร์มถือว่าโอเคนะครับ ดวลกับจ่าฝูงอย่างญี่ปุ่นไปถึง ห้า เซต ก่อนที่จะพ่ายแบบหวุดหวิดไป สองต่อสาม เซต แต่อย่างน้อยเนี่ยทัพสาวไทยเราก็กลายเป็นทีมแรกในเนชั่นลีกนะครับที่เก็บเซตและแบ่งแต้มจากญี่ปุ่นได้สำเร็จ และเกือบที่จะเอาชนะญี่ปุ่นไปแล้ว สาม เซตรวดด้วยซ้ำ แต่ด้วยความแน่นอนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขามาเหนือกว่าจริงๆ เขาเด็ดขาดกว่าสาวไทยเรามาก ส่วนทางฝากฝั่งของอิตาลีนะครับที่เราจะเจอกับเขาในวันนี้เนี่ยเวลา สิบหกนาฬิกาเปาล่าอีโกนูนะครับดาวตบตัวเก่งเนี่ยคว้าชัยมาแล้ว ห้า นัดไร้พ่ายเช่นเดียวกันกับญี่ปุ่น หลังจากนัดที่ผ่านมาเมื่อวานครับเอาชนะบัลแกเรียไปได้แบบค่อนข้างเหนื่อยอยู่ สามต่อหนึ่ง เซต โดยล่าสุดเนี่ยครั้งนี้นะครับรั้งรองจ่าฝูง รองจากญี่ปุ่นอยู่อันดับสองของตาราง ชนะ ห้า นัด และมีอยู่ สิบสี่ คะแนน ทำไมถึงเป็นรองญี่ปุ่นน่ะหรอ เพราะว่าเรโชเซตของอิตาลีนั้นเป็นรองญี่ปุ่นนะครับ ถือว่าเสียเซตมากกว่าญี่ปุ่นนั่นเอง สำหรับเกมที่จะมาถึงนี้นะครับโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนสาวไทยเราเนี่ยต้องเปลี่ยนทีมเล็กน้อย เพราะไม่มีบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับเนื่องจากได้รับการบาดเจ็บไป โดยคาดว่ากัปตันเพียวอัชราพรคงยศเนี่ยจะมาลงสนามเป็นตัวจริง ร่วมกับพิมพิชยาก๊กลำวริศลาศรีทาเลิศ พรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข และปิยนุชแป้นน้อย ไม่งั้นก็อาจจะเอาดลพรสินโพมาเป็นตัวจริงนะครับ แทนบุ๋มบิ๋มชัชชุอรอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป อย่างที่บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอย่างวอลเลย์บอล นัดที่มันเกิดขึ้นแล้วคือนัดที่เราเจอกับญี่ปุ่นนี่แหละไม่คิดว่าเราจะได้เซตจากญี่ปุ่นด้วยซ้ำหลายคนหวังขอหนึ่งเซตแต่จริงๆแล้วเราได้ถึงสองเซตนะครับและเกือบและเกือบที่จะเอาชนะได้ด้วยแต่กลับพลิกมาแพ้สองต่อสามเซตอย่างน่าเสียดายแต่ถึงอย่างไรก็ทำเกินคาดเลยนะครับสำหรับสาวไทยเราก็มาลุ้นมาเชียร์กับอิตาลีในนัดวันนี้ครับ สิบหกนาฬิกา อย่างน้อยเนี่ยขอได้หนึ่งเซตเหมือนกัน เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ทางฝากฝั่งของยุโรปกันบ้างนะครับโดยเฉพาะอิตาลีและต่างชาติเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ไทยเราเกือบเอาชนะญี่ปุ่นได้นะครับแต่แพ้ไปสามต่อสองเซตแล้วก็คอมเมนต์ก่อนเกมที่จะลงสนามแข่งกันในวันนี้ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า แม้ว่าไทยจะแพ้ญี่ปุ่นแต่การลากไปเล่นถึงห้าเซตแบบนั้นแสดงให้เห็นว่าเธอมีพลังที่มากอย่าประมาทเด็ดขาด คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยอาจจะเหนื่อยจากเมื่อวานที่พวกเขาเล่นกับญี่ปุ่นถึงห้าเซต มุมมองต่อมานะครับบอกว่า อิตาลีของเราแข็งแกร่งมากในปีนี้แต่ไทยก็ถือว่าเป็นทีมที่วิ่งสู้ฟัดและไม่ยอมใครง่ายๆต้องเริ่มเกมอย่างดุดัน คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่าประมาททีมชาติไทยเด็ดขาดทำคะแนนได้รีบทำเอาผู้เล่นหลักลงไปเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับคนนี้บอกว่า ไทยแพ้แค่เรื่องของความสูงเท่านั้นสำหรับอิตาลีการเจอกับญี่ปุ่นพวกเขาแพ้เรื่องของเทคนิคขณะนี้ยังสามารถทำให้ญี่ปุ่นเหนื่อยได้กังวลนิดหน่อยเหมือนกันว่าเราอาจจะพลาดให้กับไทยหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าฉันชอบดูวอลเลย์บอลไทยเล่นนะพวกเธอเล่นด้วยใจและความรวดเร็วอิตาลีเนี่ยต้องระวังการตอบโต้ของเธอเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ตีบอลต้องตีให้ตายอย่าปล่อยให้ไทยแลนลี่กลับถ้าเขาโจมตีกลับเราก็ต้องมีความเหนียวและโจมตีกลับอย่างรวดเร็วเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรเกมนี้สนุกแน่นอนไทยถือว่าเป็นทีมที่มีประสบการณ์ที่เคยเอาชนะทีมใหญ่ๆมาแล้วหลายทีม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันไม่ค่อยกังวลเลยกับแมตช์นี้ ยังไงอิตาลีเราก็เอาชนะได้แน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับ นักกีฬาไทยตัวเล็กแต่กระโดดได้สูงตีบอลเร็วและตีฉลาดเราต้องมีเกมรุกที่แน่นอนและเกมรับที่เหนียวแน่น คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า จับตาพิมพิชยาก๊กลำไว้ดีๆเห็นเธอเล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยทำแต้มได้เยอะมากต้องจับตาเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยนั้นขาดตัวหลักไปหนึ่งคนมันจะเป็นเกมง่ายสำหรับเรามากๆในครั้งนี้ มุมมองต่อมาครับ ฉันได้ดูแมตช์ที่ไทยเล่นกับญี่ปุ่นนะ พวกเขาเล่นได้ดีมาก คิดว่าอาจจะเป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดของอิตาลีในในรอบนี้เลยก็ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า ปีนี้อิตาลีเราดูเก่งจริงๆ แต่แมตช์ที่เจอกับไทยเนี่ยยังไงเราก็เหนือกว่าจริงๆ ยังไงเราก็เหนือกว่ามาก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ฉันยังจำได้ว่าไทยเคยเอาชนะเราได้ และเราไม่ควรลืมบทเรียนนั้น อย่าประมาทเด็ดขาด คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เข้ามาตอบกลับว่า แต่มันก็เป็นเรื่องราวเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ตอนนั้นเรายังไม่มีอีโกนูด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เธอมาพาทีมอิตาลีเนี่ยขึ้นเบอร์หนึ่งของโลกได้ ไม่มีใครต้านทานเธอได้หรอก มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า หวังว่าเราจะไม่ประมาทแบบฝรั่งเศสที่เล่นกับไทยและแพ้ไทยไปนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้บอกว่าเล่นกับไทยนั้นต้องเตรียมใจไว้ด้วย ว่าพวกเขานั้นมีเกมที่เร็ว และการตีบอลที่ฉลาด เราต้องไม่หลุดโฟกัส และอย่าประมาทเด็ดขาดเลย มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า อยากเห็นอิตาลีแก้เกมกับสปีดของบอลไทยจริงๆ มุมมองต่อมาครับ สาวไทยแพ้มาแล้ว สี่ นัด แต่เล่นกับทีมใหญ่อย่างญี่ปุ่นได้ดุเดือด แมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่น่ากลัว แต่ฉันก็มั่นใจว่าอีโกนูจะสามารถพาทีมอิตาลีประสบความสำเร็จได้ หก นัดติด คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ใน list ที่เราจะเอาชนะได้ยากเลย ทีมใหญ่ๆที่เจอมาเราก็เอาชนะมาหมดแล้ว ประเทศไทยถือว่าเป็นงานที่ง่ายมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า แมตช์นี้มันเป็นแมตช์ทดสอบความนิ่งของอิตาลีอีกครั้ง เพราะไทยนั้นสามารถกดดันทีมใหญ่ๆได้มาหลายครั้งแล้ว มุมมองถัดมานะครับ อิตาลีต้องใช้เกมบล็อกให้ได้ผลมากที่สุด และการโจมตีที่แน่นอนและแม่นยำ ไม่งั้นเราจะโดนไทยสวนกลับแน่นอน คอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่า หวังว่าเราจะได้ สาม เซตรวด และไม่ยื้อไปถึง ห้า เซตเหมือนกับญี่ปุ่นนะ ขอจบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับ แล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลอิตาลีที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในคลิปนี้ ก่อนแมตช์ที่เราจะลงสนามพบกับอิตาลีนะครับในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ก็ติดตามเชียร์ไลฟ์สดดูสดแล้วก็มาฟังคอมเมนต์มาพูดคุยกันหลังเกมกับช่องของจ่าทีนเอสช่องนี้นะครับ อย่างที่พูดอยู่ตลอดนะครับว่าลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อวานเราไม่คิดว่าเราจะเล่นได้กับญี่ปุ่นขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับ อาจจะแพ้ สามต่อหนึ่ง อาจจะแพ้ สามต่อศูนย์ ไปด้วยซ้ำ แต่เรากลับได้ สอง เซตจากญี่ปุ่น และเกือบที่จะเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเรื่องของความแน่นอน การแรลลี่ที่นานๆเนี่ยเราต้องแน่นอนกว่า เราต้องมีสมาธิมีสติกว่า มีความเด็ดขาดมากกว่านี้ วันนี้ไม่มีบุ๋มบิ๋มนะครับก็ต้องฝากความหวังไว้กับบีมฝากความหวังไว้กับนักกีฬาคนอื่นๆที่ลงสนามนะครับ ก็หวังว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยจะกลับมาได้ทันนะครับพักอีกสองวันกลับมาได้ทันเจอกับเช็กแล้วก็บัลแกเรียให้พาทีมเอาชนะทั้งสองแมตช์นั้นได้ ไม่แน่นะครับแมตช์เจอกับอิตาลีเนี่ยเราก็มีลุ้นทุกคนต้องมีหวังนะครับมีลุ้นมีหวังกันอย่างแน่นอนเพราะมันยังไม่เกิดขึ้น โอกาสชนะเราก็มีเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเราไม่มี แต่อาจจะยากหน่อย เอาละครับหากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป อี พี นี้ผมแอดมินจ่าทีนเอสก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ